เจอกันอีกรอบนะครับทุกคนครับก็ขออภัยนะฮะถ้าเกิดจะพูดจาวกไปวนมาเบลอๆหน่อย ขณะที่นั่งคุยอยู่เนี่ยเวลาประมาณ 3:20 น.ครับตอนแรกก็ตั้งใจไว้เอ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาสรุปทีเดียวเลยไหมแต่ผมกลัวผมตื่นสายฮะ กว่าจะได้หลับได้นอนผมว่าน่าจะประมาณ 4:00 คืนนี้ครับเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วก็คุยมันให้มันจบสักคืนนี้เลยดีกว่าครับตื่นมาพรุ่งนี้สายๆหน่อยก็จะได้ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วทุกคนก็จะได้รับชมกันเลยเนาะ ใครได้อยู่ดูกับผมบ้างนะครับก็ต้องเรียกว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าคู่คีสูสีเวลานะครับแม้แต่ยังไม่ได้ทำลายสถิติเดิมของมาร์ค มาร์เกซเนี่ย แต่คนที่กดเวลามาเร็วสุดก็คือซาโก้ก็เกือบแล้วนะฮะใกล้เคียงแล้วนะครับมาร์คนั้น 2.02 ใช่ไหมฮะ .02 แล้วก็จะเป็น .2 แต่ของซาโก้จะเป็น .5 นะครับยังไงก็ไม่แน่นะครับพรุ่งนี้ยังคงเหลือ FP3 ให้ได้แก้มือกันอีกอยู่เนาะอุณหภูมิที่มันเปลี่ยนไปจากรอบ FP1 นะฮะ FP1 ส่วนมากยางจะเป็น soft medium medium soft ประมาณนั้นใช่ไหมแต่กลายเป็นอุณหภูมิที่สูงขึ้น 46 47 เนี่ยจำต้องเอายางหน้าเป็น hard ครับสีเหลืองๆแล้วก็ ยางหลังเป็น medium แล้วช่วงหลังเป็นยางหลังเป็น soft ด้วยนะครับบางคนก็แอบเอา soft ไปกดเวลาเสียด้วยซ้ำนะครับเพื่อที่จะ การันตีนะครับ10 คนที่จะเข้าไปทุกคนดู รายชื่อตามผมเลยนะครับก็จะเห็นได้ว่า10 คันแรกนั้นก็คือเป็นอันดับที่เข้า Q2 อย่างไม่เป็นทางการ แต่เวลาที่ทุกคนกดมานั้นนะฮะก็ต้องเรียกว่ามันแตกต่างจากเวลาใน FP1 อยู่พอสมควรนะครับ เวลาที่เร็วสุดของอาร์เรกลินนะครับในรอบแรกเนี่ยอยู่ที่อันดับ 17 ของในรอบที่ 2 ครับ โอ้โหนะฮะอันดับ 1 ของรอบแรกเนี่ยเทียบเท่ากับอันดับที่ 17 ของรอบนี้ ดังนั้นก็ถือว่ายากเย็นพอสมควรนะครับในพรุ่งนี้ที่จะเรียกว่าใครจะแก้มือได้นะฮะสำหรับคนที่ยังไม่ผ่าน 10 คันแรกนะฮะ แต่เรายังไม่เห็น setting ยาง soft สักเท่าไหร่ครับในการไปกดเวลาดังนั้นมันก็จะอยู่ที่ประเด็นตรงนี้นะครับ อาจจะมีคนแอบเอาลงไปกดอยู่แต่มันก็ยังเป็นเวลาที่ไม่ดีงามนักแต่ถ้าเอา soft ไปกดในช่วงเช้าซึ่งเวลาท้องถิ่นนะครับเวลาที่อเมริกาเนี่ย ช่วงเช้าเนี่ย มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับถ้าเป็น soft เนี่ยเวลาอาจจะออกมายังไงหรือเปล่าแม้ว่าจะยากเนาะเอา2ล้อกลมๆครับยังไม่เสร็จสิ้นก็คงจะต้องได้ลุ้นกันต่อไป ก็รอบนี้นะครับ10คันแรกก็เป็นความยอดเยี่ยมของเหล่า Ducati ประสบความสำเร็จอย่างสูงครับ10คันแรกพวกเขาเหมาไป5คันฮะ โยฮัน ซาโก้มาคันแรกครับแจ็คมิลเลอร์ตามมานะฮะแล้วก็มี อิเนบาสตินินี่โผล่มาอีกนะครับมีฮอเฮมาตินโผล่มาอีกมีเปโก้โผล่มาอีก5คันเลยครับโอ้โหอลังการงานสร้างมากฮะ ก็ถือว่า Ducati เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดนะครับในรอบการซ้อม FP2 ครั้งนี้นะครับ แล้วก็มาที่ ยามาฮ่าโผล่มาคันเดียวฮะก็คือเจ้าแฟบของเราครับ แฟบก็กดเวลามาคันที่3ฮะ ก็ยังคงอยู่ใน moment เดิมฮะระหว่างเวลาในการซ้อมของแฟบกับแฟรงกี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ diff กันเยอะอยู่ ดังนั้นก็น่าสนใจนะครับว่าสถานการณ์ในวันอาทิตย์หรือแม้กระทั่งการ qualify ในพรุ่งนี้เนี่ย จะพลิกผันยังไงไม่ทราบนะครับสำหรับ ทีมแชมป์เก่าเนาะ มาที่ทีมซูซูกิครับซูซูกิก็ร้อนแรงมาดีอยู่เหมือนกันนะครับในช่วงแรกๆนะฮะแต่สุดท้ายแล้วช่วงประมาณ run สุดท้ายนะครับประมาณ 3-4 นาที จริงๆเนี่ยก็มีการเอายาง soft ไปใส่ยางท้ายไปใส่ยางหลังนะครับก็กดเวลาเลยทำให้ไล่ตามดูคาติไม่ทันฮะ แต่อาเร็กลินก็ยังคงเส้นคงวาอยู่นะครับทุกคน มีแต่เพียงจวนเมียนะครับที่อาจจะยัง เรียกว่าฟอร์มยังเขาจะบอกไม่ใช่ว่าน่าเป็นห่วงนะฮะคือฟอร์มอาจจะเหมือนยังไม่เข้าฝักเท่าไหร่แต่ในส่วนของริน 4-2 เนี่ยรู้สึกมันจะมีความมั่นใจมากและ top speed มาดีมากครับ เมื่อเทียบกับ top speed ใส่กับทาง Honda ใส่กับทาง Yamaha ด้วยกันนี่โอ้โหนะชัดเจนเลยนะครับว่าสู้ได้สบายไม่ต้องห่วงแน่นอนในเรื่องของอัตราเร่งแล้วก็ top speed กัน มาที่ทีมอาพิเรียครับทีมอาพิเรียก็ถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มของนักแข่งทั้งสองคนเนี่ย ก็ยังสวิงกันอยู่จริงอยู่นะครับว่าเอสปาการโรเนี่ยกำลังจะดีนะครับแต่ก็น่าเสียดายที่เวลาเขาก็มาคันที่11ครับพลาดไปนิดเดียวคือความจริงแล้วมันช่วงท้ายๆมันคู่ขี้สูสีไงครับเวลาเขาก็เลยโดน แซงหน้าไปนิดเดียวเองนะครับประมาณ 0.02 ทศนิยม 3-4 ตำแหน่งสุดท้ายด้วยซ้ำนะฮะก็น่าเสียดายแต่พรุ่งนี้ก็ยังมีโอกาสอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าเกิดว่าจัด soft ๆไปเนี่ยอาจจะทอนคืนได้สักอันดับที่7 8 9 10 ขึ้นมาหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันตรงนั้น แต่กลายเป็นท็อปกันมาร์ควิญญาเลสนะครับที่ กดเวลามาได้ดีนะครับท็อปกันทำได้ดีตั้งแต่ช่วงแรกครับแล้วก็ช่วงที่2ก็ยังทำได้ดีอยู่ก็คือเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับว่าทีมนี้ นักแข่งก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางกันทั้งคู่แล้วไม่ใช่ว่าจะเป็น 4-1 คนเดียวประมาณนั้นนะฮะ มาที่ทีมที่ดูน่าเป็นห่วงนะครับ KTM ฮะKTM เนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับมิเกลริเวล่ารอบซ้อมรอบแรกก็ไม่ดีครับ รอบที่2ก็ไปอยู่คันสุดท้ายอีกนะฮะแบรดบินเดอร์รอบแรกคันที่12มารอบที่2เนี่ยคันที่13ครับ ทั้งที่เราอาจจะคิดว่าอุณหภูมิมันสูงขึ้นมากๆมันน่าจะเข้าทางยาง hard แต่มันเหมือนมันสลับยังไงไม่รู้ฮะทุกคน KTM กลับกลายเป็นทำผลงานได้ดีนะครับใน 2-3 สนามแรกเราได้เห็นใช่ไหมว่าที่ไม่ต้องเอายาง hard ลงไปกดเวลาเนี่ย มันเหมือนสลับกันนะฮะปีที่แล้วเนี่ยทำเวลาได้ไม่ดีกับพวกยาง soft ยาง medium ไงต้อง hard เท่านั้นแต่มาปีนี้พอสนามนี้เจอ hard เข้าไป ไปไม่เป็นฮะโอ้ ก็เลยงงอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ rookie หน้าใหม่ครับ คราวนี้เป็นฟาบิโอ ดิจานาโตนิโอครับทำเวลามาดีที่สุดอันดับที่ 18 แต่นั่นแหละฮะ rookie หน้าใหม่ก็อยู่ประมาณนั้นนะ18 19 20 ลงไปครับ ไม่ได้มีใครที่สามารถที่จะทำเวลาได้เฉียดเวลา 10 คันแรกสักเท่าไหร่นะฮะทุกคน ยังมีทีมไหนที่ยังไม่ได้เล่า อ๋อ Honda ใช่ไหมครับอ๋อเกือบลืมไปเลยลืมได้ยังไงนะฮะ มาร์คมาเกสก็ถือว่าแก้มือได้สำเร็จนะครับ หลังจากที่ทำดีในช่วงแรกแล้วก็หายไปนานเลยนะครับ เจอคนอื่นเขากดเวลา ผ่านหน้าไปสุดท้ายก็มาเอาตัวรอดได้นะครับ เวลาก็น่าจะปลอดภัยอยู่นะเท่าที่ผมดูครับ เวลา เพียงแต่ดูที่ทีมรองครับ LCR Honda นี่น่าเป็นห่วงฮะ หรือแม้กระทั่งโพสปากาโรเองเนี่ยก็คือเหมือนจะไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่ในการซ้อมนะฮะ เกิดอะไรขึ้นยังไงไม่ทราบ ยิ่งเป็นทีมยิ่งเป็นอเล็กมาเกสยิ่งเป็นนาคากามิด้วยแล้วนะครับ นั่นยิ่งหวังผลงานที่จะเข้า 10 คันแรกนี่ยังไม่ได้เลยนะครับ แต่กลายเป็นมาร์คมาเกสก็อาศัยความเก่านะครับที่โผล่ขึ้นมาได้สนามนี้เป็นสนามที่เขาถนัดที่สุดไงฮะ ดังนั้นก็คือต่อให้คนอื่นใน Honda มาไม่ดีเนี่ยเขาก็ต้องไว้ลายใช่ไหมครับ จะต้องรู้เหลี่ยมรู้ลายในการที่จะเอาตัวรอดให้ได้แล้วเขาก็ ทำได้ดีครับทุกคน นี่ก็คือเป็นรวบรัดตัดตอนมาฝากทุกคนนะครับ ในพรุ่งนี้น่าจะมีประเด็นอะไรต่างๆ มากมายอยู่ เพราะว่าอย่างที่เราเคยคุยกันไว้ใน FP1 แล้วใช่ไหมครับว่าถ้าอุณหภูมิมันเปลี่ยนไปเมื่อไหร่เนี่ยอันดับมันจะสวิงกันทันที อย่างที่เห็นในรอบ FP2 เห็นไหมฮะว่า บางคนไม่มาก็มานะครับ อย่างเปโก้ไม่เห็นอย่างนี้ อย่างฮอเฮมาตินไม่ดีอย่างเงี้ยก็ยังเอาตัวรอดได้ในโค้งสุดท้ายช่วงสุดท้ายจริงๆ ใช่ไหมครับ มีแต่เพียง นักแข่งส่วนน้อยนะครับที่อาจจะหมายถึงว่านักแข่ง big name มาที่แน่ๆก็คนหนึ่งอเล็กซิสเอสปาการโรนะครับแต่เขาก็อาจจะเข้าไปแก้มือได้ใน Q1 หรือเปล่าถ้าหลุดไปจริงๆนะฮะ ช่องทางการรับชมยังมีใครยังไม่ทราบอยู่ไหมครับ ก็ใน Sport TV นะครับ แล้วก็ใน PPTV HD 36 นะฮะ ก็ตารางเวลาอยู่ในหน้าชุมชนตรงนี้นะครับ ใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP ครับฝากไปติดตามกันด้วย ผมอยากให้ทุกคนไปติดตามเพจผมให้เยอะๆครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะมีงานเขียนมันจะมีข้อมูลลงบ่อยไง แต่ใน YouTube หน้าชุมชนผมอาจจะไม่ได้ลงบ่อยนักนะครับ ดังนั้นก็ให้ไปติดตามทาง Facebook เนี่ยจะได้ข้อมูลที่เป็น real time แต่ถ้าเป็น YouTube เนี่ยอาจจะเป็นการคุยกันแบบยาวๆ ผ่านคลิปวิดีโอในแบบนี้กันเนาะยังคงจะต้องเป็นหมีแพนด้ากันต่อฮะเพราะว่าพรุ่งนี้ F1 ก็ยังเข้มข้นครับที่ ออสเตรเลียฮะแล้วก็ World Superbike เหมือนกันนะครับพรุ่งนี้race แรกก็จะมาแล้วรวมทั้งฟุตบอลด้วยโอ้ผมจะไหวหรือเปล่า พรุ่งนี้ก็ตื่นมาสายๆแล้วกันนะสำหรับใครที่อยู่นะฮะทุกคนขาดตกบกพร่องประการไหนขออภัยด้วยครับ ก็ตาจะลืมไม่ขึ้นแล้วเนี่ยทุกคนครับ ราตรีสวัสดิ์